สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้าน Coffee Prince นะคะ
เย้
แต่ว่าเขายังไม่เปิดไม่รู้ทำไม เครียดจัด
<laughs> เขากำลังกวาดอยู่
เรามาดู งานศิลป์ก่อนค่ะ
งานศิลป์ค่ะ
โปรดสังเกตนะคะ เห็นไหม ปิดทำไมวะ
<laughs> นี่เขาเดินมากวาดอยู่นะคะ ยังไม่เปิด
อันนี้นางเอกของเรื่องนะคะ
<laughs> ใช่เหรอคะ
อึนเฮ โกอึนเฮ
ใครรู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรกรุณามาแปลตอนหลังให้ด้วยนะคะ ไหนคะศิลปะ
บอกเปิด10 โมงนี่กี่โมงแล้วคะ11 โมงค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เดี๋ยวได้เข้าเดี๋ยวนะคะ ขอเขียนก่อน เห็นไหม
เขียนไว้เป็นหลักฐานเนี่ย <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าเขาเขียนว่าอะไรค่ะ
ป่านรักกงยู สลักชื่อ
ป่านรักกงอยู่
เขาไม่เปิดเหรอ
เขาเปิด แต่ยังไม่ถึงเวลามั้งคะ อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นนะ นี่นะคะ จากข้างนอก
ดูบอล หาเองไม่เปิดอ่ะ
เขาต้องเปิดสิคะ ฮ่าฮ่าโอ้ยมืดมืด ตอนนี้นะคะ มีคนมายืนรอ แต่ก็มีคนเดินไปแล้วด้วยเขาคงกลับมาทีหลัง
ถามเขาดีไหม Should be honest.
คนยืนรอกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูข้างในถ้าได้เข้านะ